ส่งตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่หิมโคงหรือว่าแคมป์โคงนซึ่งว่าเป็นจุดที่ลาลินของเด็กน้อยเครื่องดินต่างๆซึ่งในปัจจุบันนี้น้าได้ท่วมขังเป็นที่ย่ำห้อยเนาะเพราะว่าระดับน้ำคลองได้เพิ่มขึ้นหลายซึ่งว่าเมื่อก่อนยุนี่จะเป็นฮารดดอนจันทร์ที่น้าบดได้ไหลมาทางฝั่งนี้ส่วนใหญ่แล้วน้าจะไหลไปทางฝั่งไทยแต่ในปัจจุบันระดับน้ำคลองได้เพิ่มขึ้นหลายจึงเหตุให้ท่วมในจุดที่เป็นเครื่องลินของเด็กน้อยและการสร้างความเสียหายรลายเพราะว่าบสามารถที่จะขนเครื่องคองออกได้ท อาจจะมีจํานวนรายละกับบางอย่างกับบสามาถที่จะเขินเขินยายได้ง่ายนอะฉะนั้นจึงเหตให้น้ำท่วมครั้งละกับเกิดความเสียหายนซึ่งว่าในปัจจุบันยังบสามารถที่จะเปิดให้บริการได้และโตไปก็ต้องค้าเบื้องนำกันว่าระน้ำนำคลองมันจะลดลงหรือว่าจะเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าตอนนี้นี่เห็นได้ชัดเจนว่าระน้บนำมันเพิ่มขึ้นหลายนและกับท่วมหาดดอนจันเป็นที่ห้อยและกับเป็นข่าวดังในโซเชียลต่างๆที่ว่าหลายคนได้มาเบื้องละกับ่ายหูบลงในโซเชียลละกับเหตให้หลายคนอ่าุ๊ ว่านำ้ำมันเพิ่มขึ้นไหวรู้สึกแบบประบารใจในปัจจุบันเห็นได้ชัดเจนว่าระดับนำของได้เพิ่มขึ้นหลายและไว จนปัะสะสนที่อยู่เรียบตามแคมของตังโตบทันและได้ขึ้นท่วมพื้นที่อย่างว้ววาโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นพื้นที่เครื่องลินของเด็กน้อยที่ตั้งอยู่บริเวณหาดดอนจันซึ่งได้สร้างความเสียหายให้แก่เครื่องลินหลายชนิดพอบอสามารถเคลื่อนย้ายได้ทันและเรื่องนี้ก็ได้ตกเป็นกระแสนในโลกออนไลน์และผู้คนก็ให้ความสนใจและได้แห่กันมาเบิ่งสภาพตัวจริงที่อยู่แคมของไก่ทาวัดจันท ส่วนสาเหตุของการเพิ่มขึ้นอย่างว่องไวของระดับน้ำของก็อาจจะมาจากน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างนักและต่อเนื่องหรืออาจจะมีการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนที่ตั้งในน้ำของตอนเทิงเหมือนทุกๆปีก็เป็นไปได้โดยปกติแล้วถ้าเขื่อนจะระบายน้ำออกก็จะมีแจ้งการออกมาก,ก่อนเหมือนแต่ละปีเพราะว่าการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนจะสร้างความลำบากให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่เรียบตามแนวของตอนลุ่ม ว่าจะเป็นประเทศลาวประเทศไทยประเทศกัมพูชาจ,จะเกิดน้าท่วมแบบกระทันหันแบบทุกๆปีที่ผ่านมาและสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาสนใน้ฮนาตากา้าพื้นที่การเกษตรและสัตว์เลี้ยงยังได้ก็ตามระยงานี้ก็ควรติดตามระดับน้าและข่าวสารไว้ก่อนเพราะระดับน้าอาจจะมีการเพิ่มขึ้นอีกถ้าหูข่าวลวงหน้าก็จะช่วยให้เตรียมพรับมือได้ดีในระดับหนึ่ง และที่ผ่านไปก็คือภาพบรรยากาศของระดับนำลองที่อยู่ทาวัดจันทร์ก็คือในอนครหลวงียงจันทร์ของเขานั่นเองก็คือสร้างความเสีย,ายหายกับ้านคองลินเด็กน้อยเนึ่งว่าตอนนี้เพิ่นกับปิดให้บริการและก็ระดับนำลองกันยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อนเนื่องก็ฝากพ่อแม่ปเมชาชนท่วาอยู่เรียบตามแคมคลองตั้งแต่เนือ้อจนหอดเต้ตอนนี้ก็ยังให้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองให้ดีเนาะเพราะว่าอาจจะมีแจ้งการจากเคลื่อนต่างๆในการปล่อยนำโดยเฉพาะเคลื่อนที่ตั้งอยู่ในแมน่น้ำคงตอนเนือ้อของเราทางเคลื่อนในเราและเคลื่อนใน,ในจีาากรบ องมาก่อนฉะนั้นต้องได้ติดตามาข่าวสารให้ดีถ้าว่าเขาเห็นแจ้งการแล้วเขาก็จะได้เตรียมหับมือไว้ให้ดีและบริข่าเบังข่าวต่อมาเนาะที่ว่าสังคมกาลังให้ความสนใจแน่นอนก็เป็นเรื่องเส้นทางหรือว่าเรื่องถนนที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือเส้นทางที่อยู่ใจกลางนาครหลวงเวียงจันทน์เชิงว่าเขาจะเบาๆเทงเส้นทางที่อยู่บ้านนอกบ้านนามันไปเพเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าเส้นทางในเขตนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือตัวเมืองตั้งแต่บ้านซีไข่ไปหาเส้นทาง13เนื้อหรือว่าเส้นทางที่จะขึ้นไปทางด่วน จุดที่เปเพลายที่สุดก็คือเขตบันนองแต่งนก,ก็คือแถวตลาดอดซี่เสรงจวัดจะนัางดังเก่าเปเพมาโดยตลอดนอก,ก็คือแก่ยาวมาแล้วบเมนวาฮากับเปเพซึ่งภายที่ว่าจะสันจนเส้นทางดังเก่าก็ต้องได้พิจารณาให้ดีทารีเลีเ้ยงได้นหรือว่า ไปทางอื่นใส่เส้นทางอื่นได้ก็อยากให้ไปเส้นทางอื่นเพราะว่าปัจจุบันนี้เส้นทางถือว่าเปเพลยและก็หลายคนที่เห็นแบบนั้นเนาะก็ได้ทายรูปทายวิดีโอต่างๆลงในโซเชียลละก็เห็นให้สังคมจับตาและก็รวมทั้งวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆถึงสภาพเส้นทางที่มันมีความยุงยากลําบากเดินทางบทสะดวกสบายแต่เนาะยังบริหารการแก้ไขหรือว่าซอมแปลงให้ดีขึ้นทั้งๆที่เส้นทางนี้มันแทบจะใส่การบดายอยู่แล้วเนาะก็คือในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าในปีที่ผ่านมาก็เกิด เหตุการณ์น้าท่วมก็ถือว่าเป็นน้ําท่วมที่ค่อนข้างนักอยู่หลักสร้างความเสียหายให้กับรถยนต์ของแม่ประชาชนที่ว่าสันจรและข้าพเจ้าเองก็ได้ลงไปเหตุข่าวนอกจากว่าในปีที่ผ่านมาก็ได้ไปไล์สดและก็ได้ไปนําเสนอว่าเส้นทางที่มันอยุดยุดนี้ควรหลีกเลี่ยงนั่ก็คือน้าท่วมถือว่าสูงสมควรประมาณเกือบ50เซนเนาะฉะนั้นรถเก่งหรือว่ารถจักรในแถบจะสัญจรบ่ได้ในปีที่ผ่านมาและปีนี้ก็เกิดน้ําท่วมเช่นเดียวกันแต่อาจจะ่บนักน่วงเท่ากับปีกายนะซึ่งว่า ตอนนี้ก็ เส้นทางยังเปเยอยู่สร้างความเสียหายให้กับสัพสินของรถหล,ลงังของประชาชนก็คือรถที่มันเตี้ยรถเก๋งบริเวณรถกระโปรงแบบนี้เนาะกับสมาที่จะไปได้สะดวกและการเห็นให้พื้นมันขูดกับเส้นทางหรือถาานนและการเส้นทางเปเพไปติมหลังจากที่ว่าฝนตกลงมาเรื่อยๆเนาะและหลังจากที่ว่าสังคมได้จับตาวิพากวิจารณ์และการแยกห้องให้ผักส่วนได้ผักส่วนที่เกี่ยวข้องได้ลงมาติดตามและก็แก้ไขเนาะ,ะก็มีข่าวไา้ช่องที่ว่านําเสนอและการมีซื่อ เป็นสำนักข่าวที่เป็นทางการก็ได้ลงมานําเสนอติดตามเหตุการณ์ดังกล่าวอยากให้มีการแก้ไขและล่าสุดเนาะผักส่วนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทงนอนใจได้มีการแก้ไขเส้นทางดังกล่าวเป็นทียมห้อยหลังจากที่ว่ามีสังคมผู้คนต่างๆได้ทายรูปลงในโซเชียลทั้งภายในและต่างประเทศกับต่างวิจารณ์ต่าง,ง,ง,งๆนานาจนล่าสุดเนาะผักส่วนที่เกี่ยวข้องก็ได้ออกมาแก้ไขเส้นทางก็คือมีการเอาดินมาทมและก็มีการเปลี่แปลงให้มันดีขึ้นแต่ว่าจะมีการลาดัดยาง อตอนนี้เลยหรือบัเด็กยังวูก,กันต้องติดตามต่อไปเพราะว่าในปัจจุบันเพื่อนกําลังเอาดินแดงมาทมและก็มีการเยียบให้มันแน,น่นเนาะแต่ว่าจะลาดยางให้มันดีเลยหรือบวัวนี่ต้องทาเบงน้ากันต่อไปแต่ยังดนกระตมทั้งทรงเฮากระสมเสิยในการเอาใจใส่ของเพื่อนเนาะในการพัปลงถนนทางให้มันดีขึ้นเพราะว่าเส้นทางดังเก่าสังคมกับวิพา์วิจารณ์กันมานานแล้วแต่ว่าเมื่อน,นี้เนาะได้หับการแก้ไขเป็นเทียมห้อยอันนี้กระสมเสยเพิ่นในการเอาใจใส่เพราะว่ายังให้ประชาชนเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะนําเสนอในมณีวังประธานจะได้รับสระดีๆฐานที่ว่าบางรายการเราอยู่คิดเห็นจังใดกับพวกขอที่ว่านําเสนอไปเกี่ยวกับเรื่องพยพิบัติและกาปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในขอบเขตเอาคนลุงแรงจันทร์ที่สร้างความลําบากให้คนเราฐานคิดเห็นจังใดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าลืมแสดงความคิดความเห็นภายใต้คอมเมนต์ของเราพอเราอยากให้พื้นที่ในรายการของเราเป็นบอลเลกเปลี่ยนความคิดความเห็นละไรเประสบการณ์ต่างๆถ้าหพวกขอได้ดีเราจะนําเสนอโตไป สำหรับท่านที่ว่ากำลังเมองรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยากซัพพอร์ตอยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องพระว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียวที่จะเห็นให้ทีมงานของเฮามีรายได้และก็มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆหรือท่านใดอยากจะหุ่นจักกับข่าวพระเจ้าไฮไลท์ขึ้นก็อย่าลืมถักมาตามคอนแทคที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลยอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ สนใจโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของท่านผ่านรายการของเฮาสนใจติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลย Subscribe for more video